จะภิกขโว สารามิกา ทา นาปฏิอุปาสกา คามาจะเอสา นิกามา จะเยสรา สัพพานาพุทธา สุขิตาภวันตุเต ชา รา ปุชายเย ปิจอันตสัมภวัง สันเส กชาตา อัฏฐโวปปาติกา นิยานิกันทัง มาวารัง ปฏิจเต สัพเพ ปิโต ขัง สักกโร นตุสังขยัง ทาตุ จิรันสกันธัมโม ธัมมะทารา จะปุ คลา สังโฆ โห ตุ สมัคโควา อัตถายะจา หิตายะจา อัมเห รังคตุสัทธัมโม สัพเพ ปิธัมมจาริโน วุเท สัมปา บุเด ยามา ธัมเม อริยังปะเร ติเต สัพเพ สัตตา
สตาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน
จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กาตังบุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ